เราอยู่ร้านสตรีทฟู้ดทุเรียนนะคะ สตรีทฟู้ดริมถนนนะคะ ทุเรียนริมถนนลูกโตมากค่ะ
เนี่ยกำลังดีเลยนะ ความเจ็บ ได้แล้ว
ผู้ขายก็ชำนาญนะคะว่าอันไหนพอทานได้ สุกดิบรู้นะคะ คนขายชื่อน้องจี๊ด ขายกับสองคนนะคะ ริมถนน ว้าว เยอะมาก ขายอยู่ริมถนนพหลโยธินหน้าหมู่บ้านไว้ ใกล้ๆกับตรงข้ามไทยวัสดุนะคะ ตรงข้ามกับหมู่บ้านไวท์เฮาส์
ได้แล้วมันลงแล้ว ลงแล้วนะ
แต่มันได้อยู่
เดี๋ยวเราใส่กระดาษ
อันนี้2 โล 9มาถ่ายรูปไม่ได้บอก
กิโลเต็ม ไม่ได้ถ่าย
ทุเรียนหมอนทอง กิโลเท่าไหร่นะคะ 180 ทุเรียนแพงค่ะ ตอนแรกขาย 160 นะคะ ขายทุกวันตอนเช้า ขายหมดทุกวัน ลงครั้งหนึ่งก็ประมาณ 8,000 บาทนะคะ ขายให้หมดวันต่อวันแล้วรับมาใหม่ แต่วันนี้สินค้าราคาแพงขึ้นนะคะ ทุเรียนใกล้วายใกล้หมดนะคะ ก็ขึ้นมาเป็น 180 บาท ขาย 160 เมื่อวานนะคะ วันนี้ขึ้นแล้วเป็น 180 ตลาดใกล้วายใกล้หมดนะคะ ทุเรียนใกล้หมดสวน ขายบนท้ายรถกระบะนะคะ เป็นหมอนทองนะคะ ทุเรียนหมอนทอง ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ
ฮัลโหล
เป๊ะเลยนะคะ
ติดธุระอยู่
อร่อยเป๊ะเลย ตรงปก
หน้าบ้าน
<laughs> อร่อยตรงปก
ตกปกไม่ตกตา
<laughs> ตรงปกที่เลือก <laughs> ตรงปกไม่จกตาแม่ค้าบอกนะคะ <laughs> สวยงามมาก ลูกนี้เท่าไหร่คะ
ดูเนื้อ
น้องจี๊ด ลูกนี้ราคาเท่าไหร่
ลูกนี้ 3 โล
3 กิโลนะคะ ก็เกือบ
540 บาท
เท่าไหร่นะคะ
3 โล 540
540นะคะ ลูกนี้นะคะ แต่น่าทานมาก
เราโทรกลับเลย
ค่ะ จะได้ประมาณ
เหรอ
4-5 ภูเนาะ
5 ภู
ได้5 ภู
ยังอยู่
ตกภูละ 100
มันลดราคาทุเรียน ที่นี่แล้ว
แต่มันน่าทานมากว้า
เลย ขึ้น 10 บาทเนี่ยกำลังให้เขาปอกอยู่เนี่ย
วน่าทานมาก
แล้วกุ้งเตรียมไปตอนไหนอ่ะ
สุดยอดความอร่อย ความสวยงาม ความเป๊ะ
ก็เนื้อกรอบนอกนุ่มในที่กุ้งชอบกินนั่นแหละ เพราะว่ามันเนื้อนิ่มไม่มี
กรอบนอกนุ่มใน
นิ่มไม่มี
ใช่ก็เลยเอาเนื้อที่ชอบกินไปก่อน
กว่าจะไปถึงบ้านนี้ก็สุก
เดี๋ยวถ้ากุ้ง ใช่ กุ้งเดี๋ยวถ้ากุ้งออกมาก็โทรมาแล้วกันเดี๋ยวออกมาให้ปากทาง เดี๋ยววันนี้โอเค ได้ โอเค
สวยงามมาก อลังการ ภูใหญ่มากค่ะ น่าทานมากกรอบนอกนุ่มใน
ทำไมวันนี้มันไม่มีคนส่งให้
อร่อยใน3โลก <laughs>
หลานสาวบอกว่าอร่อยที่สุดในสามโลก
ค่ะ อร่อยใน3โลก <laughs> 3ลูก อร่อยใน3ลูก <laughs> ลูกละ เกือบ500นะคะ 400กว่าบาท ได้ประมาณ5ภู หมอนทองนะคะ
นี่เนื้อเกรดเอ
ขายทุกปีค่ะ เนื้อเกรดเอ
แต่เนื้อเหลืองนี่นะ เดี๋ยวให้มาดู
ว้าว
ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ
ดูเนื้อดูเนื้อ
เข้ากล้องหน่อยดูเนื้อหน่อย
<laughs> น่าทานมากค่ะ สวยงามมากค่ะ ว้าว ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ